จากทรงประธานเนี่ยเขาแข่งไม่ทัน
นี่
เพราะว่าประธานมาตรงนี้ปุ๊บเราข้างมาอย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วดูประธานเนี่ยมีใบแค่เนี้ย <laughs>
ตะเปียก ทำไง
ใบแค่นี้มันก็จะคายน้ำแล้วก็ดูดน้ำได้แค่นี้นะครับแต่กิ่งที่เป็นกิ่งข้างเนี่ยครับดูชุดใบเขา วันนั้นกิ่งข้างถ้าชุดใบแบบนี้การคายน้ำเนี่ยมากกว่ากิ่งประธานเนี่ยเกือบ5 เท่าเลย เนี่ยเห็นไหมครับว่ากิ่งข้างมาอย่างนี้เลยมันทำให้กิ่งประธานเนี่ยเสียทรงไปเลย อันนี้เกิดจากการที่ไม้ใหญ่มันคุมด้านนี้ด้วยนะครับอันนี้เราก็เดี๋ยวมาแนะนำวิธีการ ปรับทรงกิ่งใหม่ถ้ามันไม่สวยนะครับเราก็อาจจะต้องค่อยๆลิดใบตรงนี้ลงบ้างแล้วก็เดี๋ยวจะฉีดเปิดฝั่งนี้ ฉีดให้มีกิ่งฝั่งนี้เพิ่มขึ้นมาแล้วค่อยๆเคลียร์ตรงนี้ไป แล้วก็ต้องคุมยอดไม่ให้มันเดินเพิ่มครับ ถ้าเป็นใจผมผมอาจจะตรงนี้ออกเลย คุมให้มันเหลือเล็กๆลงมานิดนึง แล้วก็ค่อยฉีดเลี้ยงข้างนี้ขึ้นมาก่อน พอฉีดเลี้ยงข้างนี้ขึ้นมาได้ปุ๊บเราสมบูรณ์เนี่ยเราก็ค่อยๆเคลียร์ตรงนี้ออกจะดีกว่า เนี่ยครับอันนี้ก็คือการแก้ทรง ของทุเรียนที่ทรงเขา กิ่งข้างเนี่ยเขาเรียกว่าใหญ่เกินกิ่งประธานไปเรียบร้อยแล้ว อย่างที่บอกครับการทำทุเรียนต้องปรับปัจจัยโดยรวมโดยข้างให้เขาด้วย เพราะว่าที่นี่ที่เป็นทรงแบบเนี้ยเนี่ยหลายๆต้นที่เป็นทรงแบบ ไม่สมบูรณ์เพราะว่าดูจากทรงเดิมครับก็คือมีไม้ ใหญ่คุมนะครับไม้ใหญ่คุมคราวนี้อย่างที่บอกว่าทุเรียนเนี่ยเขาไม่สู้คนแสงไม่ถึง ยืดไม่ได้ก็จะ เป็นทรงประมาณนี้เลย อันนี้ก็ฝากไว้ครับสำหรับท่านใดที่มีเคสตัวอย่างกิ่งแปลกๆที่ไม่รู้จะแก้หรือจะทำยังไงก็สามารถที่จะคอมเมนต์หรือพูดคุยหรือส่งมาทางไลน์อาจารย์อนุฤทธิ์ 088-2808528 ได้ครับ เผื่อจะมีการแนะนำเพิ่มเติมกันนะครับอย่างนี้จริงๆถ้าปล่อยไปเรื่อยๆได้ไหม ได้ครับแต่ต้นจะไม่ไปเลย ทรงมันจะแค่นี้เอง นะครับทรงมันจะป้อมๆอย่างเงี้ยไม่ได้พุ่งเพราะว่ากิ่งประธานสู้ไม่ไหว เพราะนั้นต้นนี้โดยสรุปคือ1คือ ต้องคอยคุมยอดกิ่งตรงนี้ก่อน แล้วก็ฉีดเปิดฝั่งนี้บำรุงกิ่งประธานให้ใหญ่ แล้วค่อยเคลียร์กิ่งข้างออกอันนี้คือสูตรการแก้ของทรงกิ่งของต้นนะครับ ก็สำหรับเพจเกษตรตอง8แล้วก็ YouTube เกษตรตอง8ใครก็ อยากทราบส่วนใดก็สามารถคอมเมนต์หรือพูดคุยกันได้หรือคิดว่ามีประโยชน์ก็แชร์แบ่งปันบอกต่อได้ครับอยากทราบเรื่องใดก็พิมพ์มาไว้ได้เลยนะครับใต้คอมเมนต์เลยจะทำวิดีโอที่สนใจที่เราอยากทราบเพิ่มเติมให้อีกทีแล้วกันครับเราจะสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ไปด้วยกันกับเพจเกษตรตอง8แล้วก็ YouTube เกษตรตอง8ครับ เราเจอในวิดีโอหน้าครับ